Traffic Channel TV Online.
ราชทัณฑ์จัด Unseen in Prison นำเยี่ยมชมซูเปอร์แม็กพร้อมตามรอยเรือนจำท่องเที่ยว เมื่อวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้มอบหมายให้นายกูเฮงเยาวหซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินงานฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังในเรือนจำท่องเที่ยว Unseen in the Prison พร้อมด้วยนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ได้นำหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุนภารกิจต่างๆของกรมราชทัณฑ์เข้าเยี่ยมชม Super Maximum Security แดนความมั่นคงสูงสุดของเรือนจำกลางระยอง และเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วจังหวัดระยอง กรมราชทัณฑ์จัดกิจกรรม Unseen in Prison เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังในเรือนจำท่องเที่ยวสู่สังคมภายนอก โดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์รวมทั้งเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังในเรือนจำท่องเที่ยว ในพื้นที่เรือนจำท่องเที่ยวจำนวน 4 แห่งได้แก่ 1. เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว สังกัดเรือนจำกลางระยอง 2. เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้ง สังกัดเรือนจำกลางเพชรบุรี 3. เรือนจำชั่วคราวเขาบิน สังกัดเรือนจำกลางราชบุรี 4. เรือนจำชั่วคราวเขาพลอง สังกัดเรือนจำจังหวัดชัยนาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังเรือนจำท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขัง สร้างการรับรู้ปรับเปลี่ยนทัศนคติของสังคมให้เกิดการยอมรับ เกิดวัฒนธรรมแห่งการให้โอกาสผู้ก้าวพลาด จัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชน สถานศึกษา หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ต้องขังขณะต้องโทษ และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เพื่อให้เขาเหล่านี้ได้มีโอกาสฝึกวิชาชีพด้านการบริหารภายนอกเรือนจำปรับตัวให้เข้ากับสังคมก่อนได้รับการปล่อยตัว ตลอดจนสามารถนำทักษะต่างๆ ไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นครั้งแรกของการจัดกิจกรรม Unseen in Prison โดยมีนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้นำคณะภาคีเครือข่าย และสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชม Super Maximum Security แดนความมั่นคงสูงสุดของเรือนจำกลางระยอง พร้อมร่วมรับชมการแสดงบรรเลงวงปี่สก๊อต ชมแดนสูทกรรม การแสดงนิทรรศการศิลปะ Art Gallery to be Creative การวาดภาพ งานปั้นจากผงขี้เลื่อย งานปั้นน้ำตาล และการปลูกต้นแคคตัส รวมถึงการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหญิงได้แก่ การสาธิตการทำเบเกอรี่ ช่างเสริมสวย นวด จากนั้นได้เดินทางไปยังเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว ซึ่งจัดเป็นจุดท่องเที่ยวให้บริการประชาชน พร้อมร่วมกิจกรรมเปิดเส้นทางปั่นจักรยาน ร่วมไหว้พระขอพรหลวงพ่อโต กิจกรรมเก็บผลไม้ผักปลอดสารพิษ เยี่ยมชมตลาดนัดเรือนจำชุมชนผลผลิตดี ร่วมให้อาหารสัตว์ขี่กระบือ และแช่เท้าด้วยสมุนไพรคลายเส้นนวดแผนไทย ตลอดจนเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์จากฝีมือผู้ต้องขัง เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว จึงถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดำเนินการให้ความรู้และฝึกทักษะความชำนาญให้แก่ผู้ต้องขัง ในสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเกษตร เพื่อสนับสนุนให้การดำเนินงานของเรือนจำท่องเที่ยวเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งสนับสนุนการบริการสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มาจากผลงานการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขัง เพื่อให้เขาเหล่านั้นพร้อมที่จะกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพต่อไป
พันธ์นะครับแล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ โดยท่านเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็มาตรวจเยี่ยมซูเปอร์แม็กนะครับ แล้วก็พาคณะสื่อมวลชนมาให้ดูสภาพว่าอันนี้เป็นเรือนจำที่ความมั่นคงสูงสุดนะครับ ซึ่งมันก็มี 5 แห่งนะครับในประเทศไทยระยองเป็น1ใน 5 นะครับ ความมั่นคงสูงสุดเนี่ยก็ไว้สำหรับดูแลผู้ต้องขังที่ ประพฤติเขาเรียกอะไรวินัยอ่ะไม่ค่อยมีวินัยนะครับดื้อด้านกรณีที่อยู่ตามเรือนจำต่างๆ หากไม่เชื่อฟังแล้วเอาไม่อยู่เขาก็จะส่งมาที่เรือนจำกลางระยองครับ
วันนี้ค่ะ มีโอกาสได้มาที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ที่เป็นเรือนจำเปิดนะคะ มีทั้งพืชมีทั้งสัตว์หลายชนิดเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เคยมาก็จะนึกภาพไม่ออกว่าเรือนจำเป็นไง แต่พอมาดูแล้วประทับใจจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ลองเปิดใจนะคะ สถานที่แห่งนี้อย่างที่บอกค่ะ มันมีความ unseen นะคะ ตามชื่อโครงการเลย มันมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย เราลองเปิดใจนะคะ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งในใจที่ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางต่อไปกันเลยค่ะ